สวัสดีครับ มื้อนี้มึงงัวอีพ่อไหมเด้อ เพิ่นเด้อโอ้งัวหลายเด้งัวอีพ่อไหม มึงแม่นี่ก่อนแม่นี่ลูกมันอันพันเด้พ่อไหม
ลูกซี่ไว้
เนี่ยสิไว้อะ ได้อีกเดือนแล้วว้ายงัวแม่อีกตั้งหาก
2 เดือน2 เดือนยังไงวะ2 เดือนกับมื้อนี้วันที่เลย มื้อนี้วันที่12ติ
แม่น
2 เดือนก็12บ่
โอ้2 เดือนนี่ก็สิ2 มื้อ นี่ล่ะ แม่ดำเด้พี่น้อง แม่ดำแต่บ่ออกลูกแดง นี่ล่ะ เราจะขายไปนะ แต่ว่าติดถามแล้วถามเราเด้อหาจะขายราคาใดก็ดี บึกเทิกหน่อยนี่ลูกอิหยังนี่ ฮะ
อันนี้บ่ตัวซื้อแม่ก็ลูกผมมา
เออ
เขาซึ่งตัวน่ะ
คือยังคือบักกันซีไว้เนาะ ว่าเราหลายดีพี่น้อง อ๋อซื้อโคมนี่มันเถอะ
เออ
นี่แหละ
ซื้อหน่อยลูกมัน
หาอยาก
ซ้ำนี่แหละโตมา
หาอยากได้ก็ติดต่อเราเด้อนี่โคมหนึ่ง <laughs> ให้ถามบอกกันเอาเรื่องราคา ผมบ่บอกราคาดอก <laughs> เพราะว่าเราอยากขายเยอะว่าซั่นนี่โทรมาเช็คแล้วเอา เด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละ นี่โคมหนึ่ง พุ่น อันนี้สูงได้อยู่ดอกเนาะ150บวกน้อยๆเนาะนี่เนาะ
เออ
150บวกน้อยๆ แม่มันลูกมันก็สิ130บวกสิแปดสี่พุ่นน่ะ คันแน่นคันมัดดีๆคือสิได้เท่าใด
30
ร้อย
บ่เกิน35
เออประมาณนี้ล่ะลูก อันนี้ลูกตัวนี้ ว่าหลาย
ลูกเนี่ยยืนทั้งต้นโต
ตัวไงพุ่นบ่
บ่
โอ้นี่บ่
ตัวใหญ่นี่ลูกมันใช่ล่ะ
ลูกมันนอนบ่
เออ
อันตัวนี้ลูกนี่เนาะ
เออ
นี่แม่นี่ มึงเอา โบดบ่พี่น้องโบดบ่โบดเป็นไดพ่อใหญ่ไหมโบด
บ่มันหูมันดำ
หูดำโอ้นี่หูดำให้อยู่เออโบดโบดอยู่ซั่นนี่
ลูกที่ไว้
เนี่ยลูกสีไว้เด้พี่น้องนี่ แม่มันสูงประมาณ140บวกเนาะ40แปร150พุ่นนี่นี่ ลูกประมาณ130ลูกสีไว้จักเดือนบ่นี่ลูกเถิกพร้อม
บ่ได้หกดอก
ลูกสีไว้ ลูกสีไว้พี่น้อง คือพรบ่ มึงเอามันเข้าไปทายนี่ในบ่ได้พี่น้อง
ตัวปอมัน
ก็ ลูกสีไว้
นี่คือบ่รู้ว่าอีหล่ะ
แม่นี่มีลูกไปแม่นี่
บ่
เสื่องไป
เสื่องแม่เรียบร้อย
เสื่องแล้วพันใดเลยพันใด
มันมากัน
มีใบบ่
นี่
เอาใบไหมมึงนะเอาใบ
กันเลย
นี่เอาใบตัวเหนียวมึงนี่เราเสื่องเคเอฟดิพี่น้อย อันนี้ก็โบดคือกันนี่หูดำแม่นบ่ แม่นบ่ แต่ว่าเราสิหางัวตัวโบดโบดเด้พอยังไหมนี่ล่ะ อันนี้ก็สูงประมาณ150ลงประมาณยืน150นี่ ถึง140ขึ้นบ่ขึ้นก็สูงอยู่นี่ บดดิพี่น้องบด
เอ้าขายไปตัวกันถึงราคากัน
เห็นได้ราคาเราขายไปตัวปนะแต่ว่าบ่ถามราคาเราหรอก กันที่ถามก็ที่ถามอยู่งั้นเราสิปล่อยไปแต่ว่าเราอยากขายให้พี่น้องมาติดต่อเราเอา มื้อนี้เราก็ขายเบิดเลย อันนั้นมันชอบเรียนมั้นี่ อ๋อชอบเรีย ชอบเรีย เราก็จะขายกันชอบเรีย นี่แม่ลูกนี่น้อยชอบเรียน อันคู่นี่กับแม่ลูกกันป่ะนี่
แม่น
อ๋อ
มันลูกแม่แล้ว
โอ้ลูกไงดอกนี่
มันเสื่องแล้ว
เสื่องไปนี่
เสื่องทั้งสอง
อันนี้ได้พันไดนี่แม่นี่เสื่องหอลูกก็เสื่องหรอบ่ อุ้ยลูกเอาพันไดใส่
เอเชีย
ลูกเอาเอสเคนี่ตัวนี้เอาเอสเคใส่พี่น้องตัวไงเด้ตัวแม่มันดิ
ตัวแม่ก็ ลูกมันหอยตัวแม่บักมันบักนั่นเนาะ
นี่ แต่ลูกอยู่พุ่นใส่เอสเคหรอ
แม่ก็เสื่องคนละก็หลงใบใบเงี้ยน
เดี๋ยวยังเอามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเมืองดอก นี่แล้วพี่น้องบดอยู่หูดำนี่ บดนมซีหีดำฮะ สะโพกใหญ่หลังเป
มัน
เอาแล้วพี่น้องหีดำดิ หีดำ
ตัวแม่ตัวลูกตัวที่แม่สาวเนาะมันเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง
นี่บ่แม่น้อยเนี่ย
แม่สาว
อันนี้ KF331 โอ้ ขันออกมานี่ KF31 นี่ ซ้ำเห็นตัวหนึ่งนี่แดดำซึมซ้ำปันเม็ดบักขามดิ
โอ้ยเขาออกโอ้มันเขาออกมัน
อันนี้ก็สี่ร้อยประมาณ150 แม่มันก็450ทอๆกันนั่นนี่
เดี๋ยวมัน
เขาเสื่อง KF บ่ซั่น KF31 KF31 แม่มันอิหยังก่อ แม่มันเสื่องหยัง
มันเตี้ย
ครบ SK คือกัน
เตี้ยแต่ว่ามัน31520เตี้ย
อันนี้ SK 520ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นแม่น
นี่ ชาวบุรี อ่ะเราสิขายเบิดเลยอันนี้ก็คู่หนึงอะไรว่างันก็คู่หนึง แต่ว่าคู่นี้ก็สิผมถือว่าสิสูงอยู่หรอกเพราะว่ามัน ถ้ามันเอาทั้งคู่นี่สิได้งัวสี่โต
มันจะที่ต่อกันมันสิ
มันก็สิราคาก็สิเปลี่ยนแปลงอยู่อันนี้ก็นี่ชาวบุรีจังมามึงอันนี้ผมสิทายข่าวๆซื้อดอกหาจังไดก็จังมามึงกันเอา แม่นบ่มึงว่างัวอยู่นี่อยู่นี่เป็นจังซี่แหม
เออ
นี่ล่ะนี่ทายข่าวๆเห็นว่ามึงรายละเอียดกันเราคือโทรบอกกันเอาจังซี่แหม นี่บักไงนี่ อันนี้ยังไงลูกมันแดงๆไงเนี่ย
แต่มันซึ่งตัวมากก็ขอซื้อมาให้กัน
อ๋อเสื่องโตมาเนาะโอ้
ตัวนี้ซึ่งตัวมากแต่ว่าจะได้ท้องเมียมันได้6
แม่นี่สูงประมาณ
เดือนแล้ว
150บวกนี่150บวกตัวไงแม่นี่
ที่ว่าอย่างนี้ท้อง
โอ้แม่ทองแม่นี่สี่ใบเนาะ
เออ
นี่ละหัวเรา เฮ้ยขายเบิดหนึ่งคมสองคมสามคมสี่คม
ไปไหนมาเลือกเอา
ห้าโคมหกโคม กับอีกตัวหนึ่ง
มันเลยแต่ตัวหุ่น
มักตัวใดก็เรียกเอาพุ่นอีกตัวฮะ
ตัวหุ่นแพงกว่าหมู่
โอ้แม่นี่ลูกอยู่พุ่นบ่
บ่แม่นี่มันบ่มีลูกเขาจะมันเขาจะทับ
เอา
ผ่านอ่ะ4 เดือนแล้ว
เดี๋ยวไปเอาบักเถิกอีกมึงต้นเถิกก็แม่น
แม่สาว
โอ้ เฮ็ดคอกใหญ่ดิคอกใหญ่พี่น้องเดี๋ยวนี้เอาไว้อีกได้อีกว่าหน่อยคู่ดิเนาะ ไว้อีกได้สองคู่พุ่น
นี่แหละเอาไปที่แบบแรงเอา
แม่นเพราะมันได้ย่างแน่เนาะโอ้แม่นี่ใหญ่พี่น้อง โอ้สร้างน้อยสร้างน้อยไล่ขึ้นเนี่ย เฮ็ดแม่นี่ไหม ลุกขึ้นมาโอ้ใหญ่ดิ
มันจะขอกล้อง
เออเราเลี้ยงมีแตะพูด โอ้ โอ้160อยู่ดอกนี่ สูง
นอนอยู่ตัวน้อยๆอย่างนี้
เออโอ้นู่นน่ะ ถ้ามองถึงกับ ใกล้เคียง ปุ่นเมืองขาพี่น้องหมีดำ น้มสี อ่ะ งาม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 อีหล่ะโอ้งามงามแม่งัวสาวมานี่
เออเสื้อเด็กนี่4 เดือนแล้ว
พันใดเอาเสื้อพันใด
31
อันนี้SK31โอ้ขันออกมากก็อยากมาไทยอะเดี๋ยวมาไทยกันมันบ่ทันไปใส่มาใส่เด้อ สิมาเอาอีกอยู่ดินี่ สีคือสีได้ไหมสีแม่มันงามดิ
สงสัยสิว่าต้องไปใส่ดอกตัว
นี่
เอาไว้เลย
คืออยู่คืออยู่มักไหม มันแม่มันไงดีหุ่น
เดี๋ยวใหญ่
ดูกใหญ่เงา แล้วตาเราคมนี่พอยังไหม ตาเราคม เราหางหมดโอ้หุ่นดี นี่ เอาเบอร์โทรไปเลยบอกคนแม่
084
084
78
78
65
65
227
227นี่ล่ะอีพอไหมเอาเดี๋ยวเอาใบมามึงน้ำนี่เด้อเฮ้ยอย่างคือสิมามึงเอาให้พี่น้องเพิ่น
มันก็มีใบบ่สุใบเลยนี่
ไอ้มีเอาที่ให้พี่น้องเพิ่นมามึงเอาเนาะหาจังไดนึงเอา
มีใบบ่
คันหาสนใจผมก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมสิมาเอาใบให้ก็ได้ถ่ายอีกเทื่อนึงก็ได้ดอกถ่ายลงส่วนตัวไปก็ได้ถ่ายโพสต์ลงไปอีกก็ได้เอา ติดตามติดชมเลยพี่น้องเอ้ย